เอาละครับผมก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Lara Croft Go กันต่อเนาะ แล้วก็มาต่อกันจาก part ที่แล้วกันดีกว่านะครับผมแล้วก็มาตามล่าหาสมบัติกันต่อเนาะไปครับ ด่านนี้ แมงมุมมาดักรอเรา แหมไม่ได้แอมเราหรอก ขึ้นไปก็จะโดนดักกินเลยละสิ โอเคครับไปแล้ว โอ้ยคันโยกอุ้ยข้างบนมีอีก2ตัว นะอันนี้สีแดง โอเคครับลองดึงดู โอเค โอเคมีคบเพลิงอยู่ข้างบน เราต้องไปเอาก่อนเนาะนี่แน่ มีไฟแล้วอะไรก็ง่ายขึ้นครับ <laughs> โอเค เราลงไปเอาหอกด้านล่างครับมีไฟละ สบาย นี่แน่ไปไปชิวๆนี่ไงล่ะ เอาปืนยิงซะเลย <laughs> โอเคครับไปขึ้นบน มีคบเพลิงแล้วก็ง่าย นี่ครับ โอเคหอกไว้นี่ไงล่ะ ชิวๆครับ โอเค เฮ้ย โอ้เลื่อยเพียบเลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปครับ ไปทางซ้ายดีกว่า โอเคเฮ้ย หลบ โอเค ยังง่ายอยู่ครับ โอเคเรียบร้อย อันนี้ล่ะ เดี๋ยวนะมีคบเพลิงอยู่ด้านบน สำรวจกันครับมีคันโยกสีแดงมีกับดักอยู่ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวอ้อมเอาคบเพลิงก่อน ได้คบเพลิงแล้วอะไรก็ง่ายขึ้นเฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นนะ กับดักมันอยู่ด้านหลังเดี๋ยวนะตามมาตามมา รอให้มันอยู่ด้านนี้เราค่อยกำจัดมันดีกว่า หรือว่าจะล่อให้มันไปโดนธนูดี มา เอ้ยไม่โดนอีกอันนึงมา นี่ล่ะ โอเคไปชั้นต่อไป มีงูอยู่ด้านบน เราใช้คบเพลิงไม่ได้ มีกับดักสีแดงมีเสาหนึ่งต้น แล้วก็มี สีเหลืองเอ้ย ดีนะเราถือคบเพลิงอยู่ โอเค เอาแท่นหินลงมาดีกว่า โอเคสีส้มผลักไป นี่ไงล่ะ มีกับดักสีเขียวด้านบน โอเคตามมาตามมา เราจะจำเป็นจะต้องล่อ เจ้าตัวนี้ขึ้นมาด้านบนเนาะ โอเค ยังง่ายอยู่ครับโอ้นี่เลย มาผลักลงมา โอเค ยังง่ายอยู่ยังง่ายอยู่ เฮ้ย โห เฮ้ย ย้อนกลับไปไม่ได้แล้วด้วยเฮ้ย หลบก่อนโอเค เราเดินไปได้รอบเดียวเนี่ย มีพื้นแตกเต็มไปหมดเลย เฮ้ย ไอตัวนี้มันดักรอด้านบนเดี๋ยวก่อนนะมีเสาหิน ต้องเอาเสาหินไปไว้ตรง ช่องตรงนั้นแน่เลยโอเคกำจัดตัวนี้ก่อนเกะกะนี่แน่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเอาหินไปไว้ตรงช่องนั้นเนาะ เราจะได้เดินข้ามไปได้ง่ายๆ โอ้โหงูตัวเบ้อเริ่มเลยครับ คงจะเป็นบอสเนาะ โอเคผลักไป เดี๋ยวนะมันชูคอไว้เดี๋ยว โอเค โอเคลงเข้าซอกพอดีเลยโอ้โหอะไรจังได้จังหวะเหมาะพอดีเลยครับ ถ้าเราลงตรงแง่งนั้นรับรองตายแน่ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย หลบก่อนโอ้โห โอ้โหคันโยกสีเพียบเลย เดี๋ยวนะ มองไม่เห็นสุดปลายทางด้วยสิ เดี๋ยวนะครับผม โอเคเราขึ้นไปดูเลยดีกว่าโอ้มีเสาหิน คันโยกนี้มันจะดันเสาหินตกลงมานะครับ เจ้างูใหญ่ มันจะฉกตามร่องสีส้มเนาะ โอเคมันโผล่หัวขึ้นมาละ ข้างบนนี้มันฉกไม่โดนเนาะ โอเค เราต้องดันเสาหินลงไปทับใส่มันนะสิ โอเคมีเสาอยู่ต้นเดียวด้วย เอาสีอะไรดีอะ สีส้มเนาะ เอาเสาแรกเลย เราลงมาเราก็ต้องไปคันโยกสีส้มเนาะ เริ่มยากครับเดี๋ยวนะ สีเขียวดีเดี๋ยวนะ สีน้ำเงินนี่ คงต้องตรงหัวมันนะมั้ง เดี๋ยวนะขอลองเป็นสีน้ำเงินก่อนเนาะ เฮ้ยเกือบตก เฮ้ยมาแล้วหลบก่อน เนี่ยตรงหัวมันเดี๋ยว เพราะฉะนั้นเราต้องไปตรงคันโยกสีน้ำเงินเนาะ โอเค เอาต้องล่อมันอีก เดี๋ยวนะ สงสัยจะผิดอันนะครับ <laughs> ให้มันกระแทกหรือเปล่าเดี๋ยวนะ โอเคลองดูกระแทกเป็นไรไหมไม่เป็นไรโอ้ยเสามีต้นเดียว ตายแล้ว เวรกรรม คือต้องยอมตายเลยครับ อันนี้สีเขียวเนาะ <laughs> เอาใหม่ครับแก้ตัว ทีแรกกะว่าจะสีส้มนะ แต่คันโยกมันอยู่ไกลไปนิดนึง เอาสีอะไรดีครับเนี่ย เดี๋ยวนะขอเลือกดูก่อน โอเคเอาสีน้ำเงินนี่แหละ ใช่ไม่ใช่ ต้องรอก่อนโอเค ให้มันหล่นมาทับเนอะมันกระแทกไม่ได้ เอา ไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่ มันเลยครับผม ไม่ใช่สีน้ำเงินละ ต้องเป็นสีส้มเนี่ยแหละ อย่างที่กล่าวไว้ตั้งแต่แรก หลบก่อนปึ๊บ โอเค เริ่มรอบใหม่ นี่แหละลงไปพอดีเลย เรียบร้อยทับลงไปครับผมถึงกระดิ้น <laughs> โอเคครับผมแค่นี้ก็ผ่านละ โอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เรามาติดตามกันต่อในคลิปต่อไปเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ไปละ บาย